พี่เอตรงกลางอีกทีครับ
ไปเลย มา
ไม่เป็นไรอ่ะ ยืน
ว่าเป็นไง
ไปนะ อ่ะพี่จอด
ซีรีส์ยูริ
อ่ะ
อ่ะซีรีส์ยูริเรื่องแรกของเชนเหมือนกัน
อะไรที่ตัดสินใจแบบว่าต้องมาแล้ว
คือก่อนหน้านี้เราก็ทำกันแล้วเนาะ
จริง ๆ แล้วเคยทำแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เป็นทางการเนาะตั้งแต่แบบ Club Friday The Series จริงๆเราก็ทำมาหลายคู่
ใช่ใช่
แอนเชียร์
ตั้งแต่แอนเชียร์ย้อนกลับไปก็ก้อยลิเดีย
ก้อยลีเดีย
วุ้นเส้นพอลล่าอะไรอย่างเงี้ยครับในทุกๆเรื่องก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเนาะแล้วก็จริง
อ่า
ๆ แล้วเราอาจจะมาเร็วไปหน่อย
อ่า
นะครับแล้วก็ด้วยตัวซีรีส์เองมันอาจจะไม่ได้นำด้วยเรื่องของแบบความเป็นแบบยูริหรืออะไรมากนักในเทรนด์ของวันนี้ ก็เลยคิดว่าในปีนี้ Change สองห้าหนึ่ง Original ก็ก็น่าจะถึงเวลาในการที่ปีที่แล้วเราเริ่มทำวายไปแล้ว ปีนี้เรามาเริ่มทำยูรินะครับก็มาลงตัวที่ Affair รักเล่นกลครับ
อย่างเรื่องนี้มันน่าสนใจยังไงทำไมเราถึงหยิบมา ซีรีส์เรื่องเนี้ย
มันมันเป็นความสัมพันธ์ของผู้หญิงสองคนนะคะความน่าสนใจคือผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาเติบโตมาในบ้านหลังเดียวกันโดยต่างสถานะกัน มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะมันจะเป็นพี่น้องก็ไม่ใช่เป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งพอความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป แต่มันก็มีจุดเออถือว่าเมื่อมันมีจุดหักเหของ ของเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวมัน เปลี่ยนปุ๊บเลยอ่ะมันก็ มีความยากลำบากในการที่ความรักเขาจะเดินไปจะเรียกว่ามันเป็นการต่อสู้ในเรื่องของความรักของผู้หญิงสองคนอะไรเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่ามัน มีความดราม่ามีความน่าสนใจแต่มันมีความสวยอ่ะสวยงาม
จริงๆมันกดดันไหมด้วยความที่เป็นเชนทำเราเป็นผู้นำมาก่อนแล้วเราจะต้องมาทำ
อ้าวเนี่ยกดดันตอนนี้แหละ
ก็ดันตอน
มันจะต้องมันจะต้องแบบว่าเลเวลไหน
อยู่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 ก็ตั้งคำถามกดดันพี่ทำไมล่ะ
เลเวลไหนที่มันจะรู้สึกว่า เห็นชัดเจน
อืมพี่ว่า เวลาทำงานเนาะเวลาทำงานอ่ะพี่ทำงานไปตาม sense ของพี่ความรู้สึกของพี่ สิ่งที่พี่มองมองซีรีส์ Girl Love อันเนี้ย พี่ก็คงไม่ได้ต่างอะไรกับการทำซีรีส์ปกติ ที่เป็นแบบผู้ชายผู้หญิงเหมือนกับตอนที่เราเริ่มทำวายกันใน Pit Babe The Series นะครับพี่ยังมองว่า มันยังเป็นเรื่องราวของ Love Story แล้วก็เป็นความรักที่สวยงาม แต่ภาพที่พี่เห็นใน Affair คือผู้หญิงสวยๆสองคนที่มีความรักที่โรแมนติก แต่ว่ามันก็มีความความต่างที่มันทำให้เกิดปัญหา แล้วก็มองเรื่องของเคมีครับ เป็นหนังแบบสวยๆ ภาพสวยๆ ละมุนละมุนดูไปแล้วเราจะยิ้มไปกับเขา แล้วก็เป็นหนังเคมีซึ่งไอ้คำว่าเคมีเนี่ยมันยากมาก แต่เผอิญว่าตอนที่ทำเรื่องนี้ครับเปิด cast เอาน้องๆมามามา cast กัน แล้วเราก็เห็นเคมีในตัวลูกหมีกับซอนยาที่ว่ามันเป็น มันดูสะอาดอ่ะ เออพี่ไม่รู้จะแทนว่าอะไร คือสำหรับพี่มันดูมันดู สะอาด ดูละมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็ยังยืนยันอยู่ไงคะว่าความรักก็คือความรักเนาะ
อืม
จะเป็นความรักของเพศไหนก็ตามอะค่ะก็ความความรักมันก็สวยงามเสมอ
พอเมื่อกี้อยาก
มาที่น้องสอง
ไปข้างในก็คือแฟนๆกรี๊ดกร๊าดเลยพอเห็นคู่นี้หลายๆคนก็พูดถึงเรื่องเคมีจริงๆด้วยเป็นไงบ้างคะสองคนมาได้รับกระแส
อ่ะ
ว้าว อืมรู้สึกยังไงบ้างต้องบอกเลยว่าเหนือความคาดหมายเนาะของเราสองคน คือเราก็แอบตื่นเต้นว่าอันนี้ก็เป็น girl love เรื่องแรกของเราด้วย แล้วก็ของค่ายด้วย เราก็มาจากการที่ผลงานของเราก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ การที่เราเปิดมาด้วยเรื่องนี้ตอนแรกก็แอบกังวลว่าคนจะชอบไหมเคมีของเราจะเข้ากันขนาดไหน แต่พอตอนที่เดินเข้ามาแล้วบางทีได้ยินเสียงการตอบรับที่ดี แค่นั้นก็รู้สึกว่าแบบมัน fulfill แล้วอะ
ด้วยด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยค่ะ
ใช่
ง่ายแล้วก็เหมือนอยู่อยู่ด้วยกันเราก็สบายใจอะค่ะ
อืมความเกรงความกดดันใดๆมันก็น้อยลงในการที่ต้องเล่น love scene ด้วยกัน
และใน part ดราม่าเตรียมใจไว้แค่ไหน จาก
ใช่ไหม
ยังไงบ้างมันต้อง
ดราม่าแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเตรียมใจไว้แล้วสิเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าผลงานค่ายเรามันดราม่าขนาดไหน
ถ้าไม่งั้นพี่ถามระหว่างดราม่ากับ เอ็น ซี เรากังวลใจเรื่องไหนมากที่สุด โอ้โห
ดราม่า
ดราม่าดราม่าละกัน
เพราะว่า
ก็จริงๆอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยกังวลอะไรเลยดีกว่าค่ะถ้าพูดพูดแบบจริง ๆ เลย เพราะว่ารู้สึกว่าเราอะอ่านซีรีส์เอ้ยอ่านนิยายมาบ้างแล้วค่ะก็พอรู้มาบ้างว่าจะเป็นประมาณไหน
ใช่ ก็คือเหมือนต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ ก็เลยเตรียมใจมาแล้วว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง
ที่เราถาม
ขนาดนั้นเลย
ว่าจริงๆแล้วเราจะให้เหมือนนิยายกี่เปอร์เซ็นต์ เต็มร้อย
คือปกติเวลาเวลาทำบทจากนิยายอะค่ะ มันมันอาจจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ว่ามันจะกี่เปอร์เซ็นต์ในสุดแล้วเดี๋ยวตอนทำบทเราจะค่อยๆเข้าใจเองว่า บางเรื่องมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนิดนึงบางเรื่องมันอาจจะเหมือนเป๊ะเลยหรือบางเรื่องอาจจะมีความพลิกแปลงอะไรบ้างอันนั้นมันจะเป็นหน้าที่ของคนเขียนบทแล้วแหละที่เขาจะแบบว่า ดูว่ามันควรจะแค่ไหนถึงจะพอดีมากกว่ามันยังไม่ถึงขนาดว่าบอกว่าเออเรื่องนี้จะห้าสิบห้าสิบไหมเลยมันจะยาก
แต่ที่ผ่านมาเชฟเขาจะทำเกินร้อยนะเราพร้อมไหมเรา สองคนพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมอยู่แล้ว
เออบอกข้างๆไม่ได้บอกพี่
อย่างอย่าง
พร้อมอยู่แล้วพอ teaser เราก็เราก็เต็มที่กันมากๆ
ใช่ จริงๆ พร้อมตั้งแต่ cast แล้วนะ
ต้องบอกงี้ครับว่าก็ก็เข้าใจนะครับว่า love scene ก็ก็เป็นจุดที่แบบว่า หลายคนเพ่งเล็งแล้วก็มองว่าแบบว่า เอ๊ะ มันจะมีดีกรีขนาดไหนที่บอกแบบนี้ดีกว่า คือมันเป็นส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งของของบทละครของตัวละคร เวลาเราทำบทอ่ะมันจะมีเหตุและผลของมัน ส่วนความเกินเลยเนี่ยว่ามันจะแรงมากน้อยขนาดไหนที่ว่าตรงเนี้ยพวกพี่จะเป็นคนที่ balance ที่ยังอยากให้มันดูเป็น love scene สวยๆนะครับผู้หญิงกับผู้หญิงเขาจูบกันเขาคงไม่ได้จูบกันด้วยเรื่องของแบบว่าเอ่ออะไรที่มันเป็นแบบ ปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็น love มากกว่า
อืม ใช่ค่ะ
อย่าง unseen หนักไหมคะกับ part เรา
ค่ะที่น่าแบบ
ใช่ค่ะ
เอ่อใน teaser ใช่ไหมคะก็ไม่ ไม่หนักนะคะ
ไม่หนักแสดงว่า
ไม่ไม่เลิฟ
พอดีพอดีซอนญ่าว่ากำลังน่ารักค่ะ
พอดีพอดี แสดงว่าในในการถ่ายทำจริงก็อาจจะมีให้เราได้เซอร์ไพรส์กันอีกถูกไหม
ใช
ใช่อยู่แล้วเนาะก็ต้องบอกว่ามีอีกแน่นอน
่ มีอีกมีอีกแหละ
ฝากอ้อนแฟนๆหน่อยค่ะลูก
ที่ตัดออกมานิดหน่อยเอง
ใช
ใช่
ฝากออกมานิดหน่อย
่
จริงๆหมีทำเยอะ
จริงๆเรื่องมันจะมีอะไรที่เยอะกว่านี้มากไหมพี่พี่พี่เอสหมายถึงว่าเส้นเรื่องมันจะมีความน่ารักเคมงเคมีอะไรความฟินมันจะให้แฟนแฟนได้จิกหมอนกันสำหรับคู่นี้
หมีทำเยอะกว่านั้นนะ
อืมมีเรื่องเรื่องเรื่องความแบบความน่ารักความฟินน่ะมีอยู่แล้วเพราะว่า บทเรื่องนี้มันมาทางนั้นเลยนะครับอย่างที่เห็นใน teaser เนอะมันเป็นความสัมพันธ์ของเด็กผู้หญิงสองคนที่เติบโตมาด้วยกันแล้วแบบ เมื่อวันหนึ่งที่มันเริ่มโตพี่ว่าทุกคนเป็นเนอะพอเราเริ่มโตเป็นสาวเราก็จะเริ่ม แล้วมันคืออะไรอ่ะมัน ที่มันมากกว่าเพื่อนอ่ะ
อ่า
แต่พี่น้องก็ไม่ใช่แต่เรารู้สึกผูกพันแล้วเผอิญตัวละครสองตัวเนี้ยเขาผูกพันกันมากมากจน รู้สึกแบบแต่ปัญหามันคือมันมันไม่สามารถพูดออกไปได้ แล้วก็เกิดความเข้าใจผิดมันก็เลยทำให้แบบเป็นความสัมพันธ์ที่ยังค้างคาแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์ที่มันต้องเปลี่ยนไปแล้ววันนึงมันโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยแหละคราวเนี้ยของจริง
เล่าเกือบหมดละเออ
อ่า <laughs> spoil มาหมดแล้ว
มันมันยังมีมันยังมีความสนุกข้างในไงอ่ะฝากอ้อนแฟนๆหน่อย
เออ
อ่ะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานยูริเรื่องแรกของเราด้วยนะคะ คือจะบอกว่าเราเต็มที่กันมากๆเลยเนาะ
มากๆแบบมาก
มากๆแบบ ทุ่มสุดตัวเลยไม่ว่าจะเป็นซีนไหนก็แล้วแต่ ก็ฝากให้พี่ๆทุกๆคนหรือว่าแฟนคลับพี่ๆคนไหนก็แล้วแต่ที่ที่คอยติดตามอยู่หรือว่ายังเป็นแบบ
ๆใช่แฟนนิยายอ่ะ
เออใหม่อ่าใช่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณพี่ชอตแล้วก็พี่เอสมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนนะคะ
ใช่
คืออยากจะบอกว่าซอนญ่ากับลูกหมีอะตื่นเต้นมากๆเลยนะวันนี้แต่ว่าแบบ คือเก็บอาการกันอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคน ติดตามเสียงเพลงแล้วก็วันวิวาห์ไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะ ก็คือปีนี้เนาะได้ดูแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อย เรื่องต่อไป